เขาถืกจักล้านเกาะ
แล้วถือกันแล้วว่าถือ30 ล้าน
30 ล้าน
รางวัลที่หนึ่ง เขาโทรมาบอกให้ฟังเพิ่นแม่เพิ่นสิโอนมาให้จักสิโอนมื้อใดก็ว่านี่ เพิ่นขึ้นเงินแล้ว
เท่าไหร่แม่เท่าไหร่นะ
นะ
เขาถูกเท่าไหร่นะ
ถืกจักล้าน
30 ล้าน
มาถืกหลายแท้นี่
ใบหนึ่งลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
โอ้เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้เขาก็จะโอนมาให้แม่ด้วยใช่ไหม
จังหวัดอิหยังนี่ก็ลืมเนาะเพิ่นบอกอยู่
เขาถืกนำแม่กายรางวัลที่หนึ่งเลย
แม่นเพิ่นสิโอนมาให้อยู่แต่เพิ่นบ่ทันได้โอน
ป้าเจ้าคือสิรวยแท้
30 ล้านเลยบ่แม่
แม่น30 ล้านเจ้าเพิ่นสิให้เฮาหน่อยให้หลายบ่ทันได้ฮู้เนาะ
ป้าถืก 30 ล้านพี่น้อง แต่ว่าผู้ส่งมาให้แล้วคือผู้พ่อนี่ถืกจักแสน
แม่นผู้พ่อถือเป็น150,000ผู้ลูกสาวถือพันคูณพันนั่นเพิ่นก็โอนมาให้แล้ว2,000
อื
โอนมาให้แล้ว
ม เขาสั่งบ่ให้แม่ซื้อเว้าง่ายๆเนาะ
ซื้อก็เลยบ่ซื้อตามความเพิ่นว่าล่ะวะ
แม่ก็คนซื้อเขาหยิบลอตเตอรี่ให้ก็บ่เอา
แม่นเพิ่นสิหยิบให้สองใบก็ยังบ่เอาเลย4994
ผู้ใดก็ได้30 ล้านลอตเตอรี่ในรางวัลที่หนึ่งนะ
ก็ อยู่จังหวัดใดมันก็ลืม มันโทรมาบอกให้ฟังอยู่หังลืม
จัง เขาถือรางวัลใดคือได้30 ล้าน
รางวัลที่หนึ่ง
ป๊าด
ตามตัวตรงแม่เขาได้
30 ล้านบาท เขาจะมาหาแม่เลย
เขาว่าเขาสิมาเขาสิมาอีกแต่เขาสิมามื้อใดก็บ่ทันได้ฮู้ว่า
เขาสิเอามาให้แม่แคนๆกับมือฮอดบ้าน
หาที่เฮียน
สมก็เขาสั่งไว้ว่าอย่าซื้อเนาะ
ดีใจนำพระเจ้าเนาะ
จะโยนใส่ถังน้ำแข็งซะแล้วนี่
อืม
มันเหลือถังน้ำแข็งนะถังแข็งอยู่ถัง
โทรศัพท์มันฮ้อนเนาะ
30 ล้านมาติแม่
แม่นพระเจ้าถึง30 ล้านรางวัลที่หนึ่ง
ดีใจนำเด้อ
จากทางไหนคะแม่
แต่ต่อๆกับพ่อใหญ่ถือแสนแสนนั่น150,000นี่ล่ะกับลูกสาวเราพันพันนี่ล่ะเขาโทรมาบอกฟัง
อืม
เราโทรมาแต่เช้า
ผู้ใดรางวัลที่หนึ่งนี่สิมาหาแม่อยู่บ้านแม่นบ่
ก็ยินว่าเพิ่นสิมาจักเพิ่นสิมาบ่มาก็เพิ่นว่าไว้ว่าเพิ่นสิมาเพิ่นบ่มาเพิ่นก็สิได้โอนเงินมา
ถ้าเพิ่นมาแม่บอกแม่เด้อเนาะอยากเห็นให้ผู้ถือรางวัลที่หนึ่ง
อยากสัมภาษณ์ไหมแม่
ตั้ง30 ล้าน ครับให้
ยายอันหนึงว่าให้หลานสาวซื้อให้หลานไผซื้อให้
เออ
ว่าได้ 20,000แต่ว่าเขาหังบ่ให้เงิน
บ่
เออ
อืม
แสดงว่าถือกันเบิดทีบเบิดแดน
หลานไผกงกงยาย
เออเออเออ
แต่ว่าเมื่อคืนฝันจังไดก่อนเมื่อคืน
เมื่อคืนฝันว่าผีเจ้าเอาเลขมาให้เอาหมายเลขมาเอาหมายเลขโทรศัพท์มาให้
อืม
แต่ว่าก็บ่ทันได้ดอก
อืม
เพราะว่าเพิ่นโทรมากวนเอฟซีเพิ่นโทรมากวนก่อนก็เลยหูเมียซ้ำ
อืม
ก็เลยบ่ได้
ก็เลยบ่ได้
แม่นไม่แรงก็สิขอเราใหม่
โทร มาตีใดคือว่ามากวนแม่เพิ่นโทรมาตีใด
ลงมามันอยู่ตี 2อยู่บ่ตี 2ล่ะแล้วโทรมาหาโทรศัพท์ก็ดังมาตี 1พอดีแล้ว
กำลังสิฝันได้น่ะ
กำลังสิฝันกำลังสินอนเจ็บๆนี่
เอ้ยอย่าโทรเด็กหลายเด้
จะเลยว่า
อเพิ่นก็บ่ได้นอน
โทษ โทรมาถามว่าฝันเราไปแล้วว่าซั่นเนาะ ได้เราไปเลขแล้วว่าซั่นเนาะโอ้ย
เออ
คนบ่ทันได้นอนสิได้จังได๋ว่าซั่นดอก
กำลัง
ว่าพ่อมาบอกเมื่อคืนแล้วใช่ไหม
แม่นมาบอกแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ได้โต บ่ทันได้ตัวเลข
เสียงโทรศัพท์มากวนก่อน
แม่นเสียงโทรศัพท์ขึ้นมาก่อน
โอ้ FC อย่าเพิ่งโทรหาแม่เด้อกลางคืนนะ
กำลัง
ฝันเนาะโทรกลางเว้นซะเนาะ
แม่อีกก่อนเนาะ
แม่นรอเบิ่งก็มันบ่ได้ชัดเจนว่ามันสิเป็นตัวใด
เอามัน ชัดๆก่อน
แม่นครับ
นั่นบ่
ครับผม
จะให้ไปทั่วแล้วก็คือว่าหลังหามันบ่ได้เนาะ
แม่นรอเนาะแม่
ค่ะต้องรอซะก่อน
แต่ว่า
มันบ่ทันได้ชัดเจน
บัด
แต่ว่าให้ไปไม่ชัวร์ก็กลัว FC จะไปเสียตังค์เนาะ
แม่นหาเพิ่นเสียตังค์ถิ่มซื่อๆเนาะเสียดายเงิน
แต่ว่าเฮาบ่ทันได้แก้บนเพิ่นเด้
แม่นบ่ทันได้แก้บนให้เรา
เสือจักตูฮะ
เสียสามตัว
ผู้ใดคือมาแก้บนนำแม่กายได้
ลางคนเพิ่นก็ซื้อเสียโอนมาจ้ะ
อืม
ซื้อเสียโอนมาให้เราก็สิไปเพิ่นละวันที่8
พ่อ
จังจะไปเฮ็ด
พ่อผู้เสียนี่ชื่ออะไรนะแม่
พ่อแสง พ่อแสงดวงตา
พ่อแสงเมืองตาก
แม่น
ถ้าใครจะอุทิศบุญส่วนกุศลก็นะ ไปใส่บงใส่บาตร
ร่วมบุญ
ร่วมบุญพ่อแสงเมืองตากนะครับผม
พ่อแสงเมืองตาก
ว่าบ่ทันฝันเนาะ
ยังไม่ทันฝัน
แต่บ่มาแล้วแม่นบ่ในฝันน่ะ
แม่น
พ่อใหญ่มาแล้วมาเหมือนเดิม
มา
แต่ว่าจังไดเรามา
เราสิมาให้โทรศัพท์นี่ล่ะเราจะเอาโทรศัพท์มาให้โทรก็เลยว่าจะฝากมาโทรก็เลยเจ้าเลยโทรมาก่อนกำลังสิกดเรากำลังสิกดบอกหมายเลขโทรศัพท์
อ้าว
เราก็เลยพันได้กด
เบอร์โทรเราเบอร์ใดถ่ายมัน
ให้จำบ่ได้นะ
จำบ่ได้เด้อ
อืม
โดนเนาะ
แต่ว่าเคียงนั่นก็ให้เราไปเรื่อยแหมเคียงกดปุ่มกดปุ่มเล่าแหม
อืม
ให้แกไป
ใส่ในกระโหลงไปเลย
แม่นเอาใส่ให้เราไปนำ
อืม
ใส่ให้เฒ่าไปล่าเฒ่าอยากโทรให้ว่า
ค่ะสะออนผู้ถือรางวัลที่หนึ่งเพิ่นสิกะสิ
แม่น
มาให้อีแม่หลายอยู่ติผู้เพิ่นถือเบิกทรัพย์คือบ่ถือแน่เหรอ
เบิกทรัพย์
หยิบบ่ทันเนาะ มันอยู่ใกล้โพดมันหยิบบ่ทันเขาเจ้าเอาก่อน994น่ะ
มันอยู่ใกล้คือว่า
มันอยู่ใกล้เกินไปคันแถวนี้คันเว้าออกมานี่คือไปเลยเนาะลอตเตอรี่เนาะบ่ยังเนาะ
ไปหารถแล่นหา
อืมผู้หนึงน่ะค่ะแต่แล่นอันเฮ็ดคลิปอยู่บ้านนี่โลบไปบ่มีพ่อโตได้แม่กายข่อยไปหาอยู่
ลางคนก็ได้ผู้ละ20
บ่มี
บาทลางคนก็ได้20 บาทเออ20 บาทพ่อใหญ่ยังโทรมาแต่ว่า
อืม
ผมได้20 บาทจึงเด้อยายว่าซั่นว่าโอ้ได้ก็บ่เป็นหยังดอกพ่อเอ้ยบ่ได้ส่งก็บ่เป็นหยังดอกเอาไปรักษาตัวให้มันเซาซะซั่น
เพิ่นป่วยบ่
เราว่าสำบาย
อืมก็เฮ็ดตัวเนาะบ่ได้ค่ายา
เพิ่นเว้าให้ฟัง
ก็เป็นแนวทางเด้อมีเขามีหลุด
สองคนว่าซั่นหลานกำลังเรียนอยู่ซั่นจ้าว่าซั่น ไอ้พ่อก็เอาไปรักษาตัวให้มันเซาซะเด้อซั่นดอกบ่ได้ว่าดอกว่าเพิ่นมาให้บ่ให้ก็บ่ได้คิดว่าเอาดอกซั่นดอก ขอแต่ว่าให้พ่อไปรักษาตัวให้มันเซาซะ เลยบอกเลาว่าจั่งซี้ มื้อเช้าเลาโทรมา
เจ้าแม่ก็บ่ได้ว่าหยังดอก แต่ผู้คือเห็น
บ่ได้ว่าอิหยัง ให้พ่อรักษาตัวซะ ไปซื้อยาหาหมอเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้
มื้อเช้าเขาก็ให้ละ 2,000 เนาะ
แม่น
เขาถืกผู้ละแสน ไอ้ผู้ลูกเป็นถืกพันพัน พันคูณพันบาทจั่งซี้บ่ ก็สิได้หลายเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ โอ้ โอปอขอถ่ายรูปนำแม่ เอา ยกโป้ ยกโป้ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดเจ็บรอดพิมพ์บ่รอ ข่อยก็บ่ได้ถ่ายนำหมู่ โทรศัพท์ฮ้อนพี่น้องค่ะ งวดนี้ให้พิมพ์ว่ารอไว้ เพราะว่าแม่กายยังไม่ได้นอน ขอถ่ายมันนะ สุดยอดเลยเด้ แอดมินเฮาก็ได้
มื้อเช้านี่ร้านนั่น ร้านโทรศัพท์มันมา
จำแม่กายได้
แม่นผู้นี้บ่นี่แม่ ผู้นี้บ่นี่ ซั่นมันโทรศัพท์มาให้
เบิ่ง ให้เบิ่งผู้นี้ติ
แม่น เบิ่งของช่องของ
จำแม่ได้ แม่ไปหนองหานมื้อเช้าเนี่ย
แม่น
ดังเลยแม่
อยู่ร้าน
ข่อยก็ลุ้นนำอยู่ อยากให้เลขแม่เข้า อยู่ใกล้พอได้มาหาง่ายๆ พอได้มากินข้าวซุมกันโดนๆ เนาะ
แม่น
ลูกซื้อตำบักหุ่งมากินนำลูกบัดนี้ พี่น้องเอ้ย กินข้าวนำแม่กายเด้อจ้า มื้อนี้แซ่บๆ เด้อ
แม่
บ่ถืกนำเขาดอก แต่ว่าหัน
ที่ว่า
แสดงความดีใจนำเด้อ ผู้ใดถืก
เพิ่นถืก ผู้ลูกสาวเพิ่นถืกพันคูณพัน ผู้พ่อถืก 150,000 ผู้พ่อได้แสน แสนเลยอยู่
อืม
ลูกสาวผมได้เยอะนะ
คนที่ไหนก็ที่โทรมานี่ได้เยอะ
จังหวัดไหนมันก็จำบ่ได้เนาะ ลืมบ้านเพิ่น โอ้โห เจ้า อยู่บ้านไหนขอเพิ่นโทรมาว่าเพิ่นถืกแสนน่ะ ตามคูณพันพันน่ะ
พิษณุโลก
โอ้ย พิษณุโลกคนไกล
โอ้ ใน 2,000
นี่แสดงว่าของแม่กายนี่คนถูกทั้งประเทศเลยเนี่ย
แม่น ถูกหลาย
รอบนี้เตรียมอั้นอีกแล้ว
วันนี้
เนาะ พิมพ์ว่ารอไว้
ย่านหาบ่ได้คือเก่า
แม่น
แล้วก็เมื่อคืนนี้แม่ฝันแล้ว
เนี่ย แต่ว่าได้ตัวเลข
อ๋อ บ่ทันได้ตัวเลข
แม่น
ทำไมถึงไม่ได้ครับแม่
บ่ได้ว่ามันโทรมากวนก่อน
อ๋อ แม่ พ่อใหญ่ที่ว่าเสียไปกำลังจะมาบอก แล้วก็ FC โทรมาแม่ตื่นเลยไม่ได้ตัวเลข
ก็เลยพันได้เลข
โอ้ เสียดาย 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 โอ้
ซ้ำหอน
มันได้ก็จะได้ไปซื้ออัดซื้อไว้เลยตั้งหัวปีโลดเนาะ มันบ่
แม่น
อันนี้เพิ่นมาโทรกวนก่อนก็เลย
เออ
บ่ได้ตัว
แม่น
จังหวะ
FC ด้วย บอก FC ด้วย บางทีหลังเที่ยงคืนถึงตี 4 ตี 5 หัวรุ่งจะโทรหาแม่เด้อ ให้แม่ฝัน
5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง โทรมาก็หลับไปแล้วใช่ไหม 6 ทุ่มก็หลับไปแล้วเด้ หลับแล้ว หลับไปแล้ว หลับแล้ว
ให้แม่ฝันก่อนนะ อย่าโทรกวนแม่นะ พ่อใหญ่ก็มาแล้ว จะมาบอกแล้ว เมื่อคืนจะต่องวดได้ทันที เสียดาย
บ่ได้
เสียดาย เสียดาย นะ แจ้ง FC แล้วก็แม่จะไปทำบุญให้พ่อใหญ่เสื้อลายสก๊อตวันไหนครับผม
วันที่ 8
วันที่ 8 ที่ไหน วัดบ้านเราหรือว่า
วัดป่า
วัดป่า
จ้ะ วัดป่า
แม่โทรบอกด้วยนะ เดี๋ยวจะได้ไปด้วยครับผม
จ้ะ จ้ะ